สวัสดีค่ะ Topsib เวียน หลายคนมักชอบพูดกันว่า สิ่งที่เห็นด้วยตาอาจไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป แอดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวที่เราเห็นกันเป็นปกตินั้น เมื่อลองขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์ดู จะพบว่ามันน่าทึ่งและแอบชวนช็อกไม่น้อย ทั้งผิวหนังที่ถูกเข็มจิ้ม หรือแม้กระทั่งสิ่งเจือปนสุดอีในดิน แค่เริ่มต้นก็ขนลุกแล้ว ที่เหลือเราจะช็อกซินิม่าแค่ไหน ไปดูกันค่ะ
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด @topsib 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 ลิงก์ใต้ description
ต่อมเหงื่อบนนิ้วมือ ร้อนๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกาย ก็ต้องมีเหงื่อไหลออกมาเป็นธรรมดา ไม่เว้นแม้แต่บนลายนิ้วมือ โดยบริเวณนั้นจะมีต่อมเหงื่อเรียงกันไปตามลวดลาย อ่ะ ไม่เชื่อก็ซูมดูให้เห็นจัดๆไปเลย ว้าว แล้วดูนั่นสิ ตรงหลุมเล็กๆนั้นก็ค่อยมีน้ำออกมาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสาเหตุอาจเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อน หรือเวลาตื่นเต้นจึงทำให้เหงื่อออก ถ้าไม่ขยายกันจะชัดขนาดนี้ คงไม่มีทางรู้เลยว่าเหงื่อซึมออกมาจากรูเล็กๆบนลายนิ้วมือได้ด้วย แต่จะเยอะขนาดไหนนั้น นอกจากจะมีปัจจัยจากสภาพแวดล้อมแล้ว ยังขึ้นอยู่กับลักษณะทางพันธุกรรมของแต่ละคนด้วยค่ะ ผิวหนังหลังถูกฉีดยา เวลาถูกคุณหมอฉีดยา ส่วนใหญ่มักจะถูกปลอบ หรือหลอกว่าเจ็บแค่มดกัด แต่สงสัยมดตัวที่ว่าคงจะใหญ่น่าดู ถึงได้เจ็บมากๆกอไก่ล้านตัว ถามว่าทำไมถึงเจ็บ งั้นสงสัยต้องดูภาพขยายของผิวหนังที่ถูกเข็มเจาะกันสักหน่อยแล้ว โห นี่มันพลังทำลายล้างของไอ้มดแดงหรือเปล่าเนี่ย เห็นรูโบยังกับถ้ำเลยค่ะคุณ มิน่าล่ะ ใครๆก็ไม่ชอบฉีดยา เอาเป็นว่าถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ทำใจเชื่อคุณหมอว่าไม่เจ็บ แล้วก็หันหน้าไปอีกทางเอานะคะ หางปลาทอง เชื่อว่าคงจะเดากันไม่ออกว่านี่คือภาพอะไร ดูเหมือนเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่มีอะไรสักอย่างไหลไปมา แต่ความจริงแล้วนี่คือระบบไหลเวียนเลือดในหางของปลาทอง เมื่อส่องดูใกล้ๆด้วยกำลังขยาย 63 ถึง 125 เท่า จะเห็นการเคลื่อนตัวอย่างวุ่นวายผ่านเส้นเลือดฝอย แสดงให้เห็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเซลล์ แถมยังเห็นหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำได้อย่างชัดเจน อย่างกับเครื่องจักรโรงงานเลย ที่น่าทึ่งคือ แค่ส่องระบบไหลเวียนเลือดนี้ ก็สามารถนับอัตราการเต้นของหัวใจได้ ใครที่เลี้ยงปลาทองอย่าลืมไปสังเกตดู แล้วจินตนาการกันหน่อยว่าไหลเร็วและแรงแค่ไหน ความลับในหน้าจอมือถือ รู้ไหมคะว่าหน้าจอมือถือที่เราเห็นเป็นภาพหลากหลาย ทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่ง แท้ที่จริงแล้วพอซูมดูใกล้ๆ จะมองเห็นสีหลักๆ3สี คือสีเขียว สีแดง และสีน้ำเงิน ที่มารวมตัวกัน แต่สงสัยกันไหมว่าสีบนหน้าจอแต่ละยี่ห้อ จะเหมือนหรือแตกต่างกันแค่ไหน ว่าแล้วก็ลองไปส่องดูสักหน่อย อย่างอันนี้เป็นของซัมซุงต่อมาเป็นของ Google Huawei และ iPhone 6s ตามลำดับ โอ้โห แตกต่างกันจริงๆด้วยคุณ หากแบบไหนมีความลึกของสีสูงเท่าไหร่ ภาพที่แสดงผลก็ยิ่งคมชัดและมีมิติมากขึ้น ส่วนใครจะชอบแบบไหน ก็ลองไปหาซื้อกันดูตามความชอบ และจำนวนเงินในกระเป๋านะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในสิว เรื่องสิวที่แม้จะดูเม็ดจิ๋วๆ แต่ก็สร้างความกังวลใจให้กับผู้คนได้ไม่น้อย และยิ่งมาส่องดูด้วยกล้องกำลังขยาย 1,600 เท่า ถึงกับช็อก ดูสิคะ ตัวอะไรดิ้นดุกดิกด้วยอ่ะเงี้ สรุปแล้วมันก็คือไรชนิดหนึ่ง ชื่อว่า Demodex brevis ที่เป็นปรสิตในร่างกายมนุษย์ เจ้าตัวนี้แหละเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว แม่แอบใช้พื้นที่บนผิวหนังของเราในการกินอยู่ ขับถ่าย ขยายพันธุ์ และตายไป กลายเป็นสิ่งสกปรกอุดตัน หากไม่อยากให้มันมากวนใจ ก็ต้องทำความสะอาดเครื่องนอนและเสื้อผ้า ตลอดจนผ้าเช็ดตัวให้สะอาด พร้อมๆกับการรักษาสิว เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อซ้ำด้วยนะ เม็ดทรายบนชายหาด เมื่อเราไปเที่ยวทะเลจะเห็นผืนน้ำสีฟ้าใส แต่กับหาดทรายละเอียดสีน้ำตาลอ่อน แต่เป็นสีนั้นจริงหรือเปล่า งั้นต้องพิสูจน์ด้วยกล้องกำลังขยาย 500 เท่าซะหน่อยแล้ว เฮ้ย สาบานว่านี่คือเม็ดทรายจริงๆ และเมื่อใช้กำลังขยาย 1,500 เท่า โอ้โห ชัดเลย ทรายไม่ได้มีแค่สีเดียว มีลักษณะเหมือนหินเม็ดเป้งๆ ดูทรงแล้วน่าจะปะปนไปด้วยซากสิ่งมีชีวิตจากทะเล รวมไปถึงมีการสึกกร่อนในลักษณะต่างๆจากคลื่นและลม ถือเป็นความงามที่ถูกสร้างสรรค์โดยธรรมชาติล้วนๆ เอาเป็นว่าใครมีกล้องจุลทรรศน์ก็ลองไปหยิบมาส่องดูได้นะ ผิวลิ้น ส่วนใหญ่รสชาติที่พวกเรารับรู้จากอาหาร ก็มาจากปุ่มรับรสจำนวนมากบนลิ้นเรานั่นเอง ว่าแต่มีหน้าตายังไงนะสงสัยจัง งั้นก็มาซูมดูกันใกล้ๆ และนี่ก็คือโครงสร้างของปุ่มลิ้น โดยจะมีหลายแบบ ทั้งปุ่ม circumvallate ปุ่มรูปเห็ด รูปด้าย และรูปใบไม้ โดยเฉพาะรูปด้ายที่มีปุ่มรับรส หรือ taste bud ที่ทำให้รับรู้รสชาติได้ นอกจากจะทำให้สากแล้ว ยังทำให้รับรู้เนื้อสัมผัสของอาหาร หรือสิ่งที่เลียได้ ส่วนด้านบนมีลักษณะเหมือนขุยขาวๆ นั่นก็เพราะว่ามีการลอกผิวชั้นบนสุดออกอย่างต่อเนื่องนั่นเอง หนอนตัวแบนในดิน พลานาเรีย หรือหนอนตัวแบนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบ่งแยกย่อยออกมาเป็นหลายชนิด บางครั้งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะ แถมอยู่ในพื้นที่ที่เราเดินย่ำไปมาบ่อยๆอย่างพื้นดินด้วยนะ อ่ะ ไม่เชื่องั้นก็ตักดินมาแตะๆลงบนแผ่นสไลด์ไปส่องกันเลย อุ้ยมีจริงๆด้วยคุณ ตัวงี้แบนแต๊ะแต่ หัวเรียวๆคล้ายลูกศร มีตาสองข้าง การเคลื่อนไหวจะคล้ายกับทาก สามารถพบได้ในน้ำและบนบก ที่สำคัญคือ สามารถขยายพันธุ์ได้ในตัวเดียว หรือ 2 in 1 นั่นแหละ นอกจากนี้ หากตัดตัวมันแยกออกจากกันก็ไม่ตาย เพราะสามารถงอกใหม่ได้ค่ะ อนุภาคเหล็กในซีเรียล ขึ้นชื่อว่าแม่เหล็กก็ต้องดูดเหล็กได้ ถ้างั้นจะสามารถดูดธาตุเหล็กในอาหารได้ไหม ถึงแม้จะเป็นความคิดที่แผลงๆไปหน่อย แต่ก็มีคนลองทำมาแล้ว ด้วยการนำซีเรียลลงไปปั่นกับน้ำ แล้วลองนำแม่เหล็กมาดูด ปรากฏว่าเจอจริงๆ เห็นเป็นจุดดำๆเลยค่ะคุณผู้ชม หรือถ้าอยากเห็นอีก ก็ลองส่องในกล้องจุลทรรศน์ให้รู้แล้วรู้รอด ดูสิคะ เป็นเกล็ดๆเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็อาจมาจากการปนเปื้อนในธรรมชาติ หรือไม่ก็มาจากผู้ผลิตเองโอ้ยเจอเข้าไปแบบนี้ ขอพักก่อนแล้วกันเนอะ เบอร์รี่สดจากต้น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั้นมีหลากหลาย และจัดว่าอร่อยมีประโยชน์ แต่ถ้าไม่สังเกตดีๆ จะไม่รู้ว่านอกจากมีวิตามินแล้ว เรายังได้ของแถมเป็นหนอนด้วยนะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ไม่เชื่อก็ดูจากกล้องจุลทรรศน์ได้เลย จะเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตตัวน้อยเคลื่อนที่ได้ ซึ่งนั่นก็คือทายาทของแมลงวันผลไม้ที่เจาะเข้าไปฝังไข่ประมาณ 6-10 ฟอง และก็ฟักออกมาเป็นหนอนน้อย ก่อนจะแปลงร่างเป็นแมลงวันนั่นเอง แต่ถ้าใครที่กังวลไม่อยากได้โปรตีนเพิ่ม ก็เอาไปแช่น้ำเกลือก่อน แล้วล้างให้สะอาดจะได้สบายใจยังไงล่ะ โค้กและเป๊ปซี่ พูดถึงเครื่องดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อดัง เชื่อว่าทุกคนจะต้องนึกถึงโค้กกับเป๊ปซี่เป็นอันดับแรก ที่ซ่าถึงใจทุกเพศทุกวัย อยากรู้ไหมว่าเครื่องดื่มสองยี่ห้อนี้ ถ้าถูกส่องในกล้องจุลทรรศน์จะเป็นอย่างไร งั้นไปดูกันเลย หากเป็นของโค้กจะมีฟองเล็กๆอยู่เต็มไปหมด และไม่ค่อยขยับเขยื้อนเก่งเท่าของเป๊ปซี่ นั่นก็เพราะว่าในโค้กมีส่วนผสมอย่างพวกน้ำตาล คาเฟอีน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ กรดฟอสฟอริก และอื่นๆ ซึ่งสำหรับคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่ารสชาติของทั้งสองยี่ห้อนี้ใกล้เคียงกัน แต่ FC ตัวจริง เขาจะรู้ความแตกต่างอย่างชัดเจน แล้วคุณล่ะ ชอบความซ่าแบบไหน คอมเมนต์กันมาได้เลย เซลล์ใบไม้ ใบไม้ที่ถูกเด็ดสดๆจากต้นอาจไม่ได้รับความสนใจ แต่ถ้ามาส่องกันใกล้ๆ จะพบความซับซ้อนที่น่าทึ่ง เพราะเซลล์ของมันจะเรียงกันเป็นระเบียบ แอบคล้ายผนังบ้านที่สร้างด้วยอิฐเลยละ โดยในนั้นจะมีคลอโรพลาสต์เปรียบเสมือนโรงงานผลิตอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงและให้พลังงานกับเซลล์ทั้งหลายในต้นพืช ด้วยการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้เป็นแป้ง หรือน้ำตาลสำหรับนำมาใช้ภายหลังได้ ส่วนสีเขียวที่เห็นนั้น ก็มาจากคลอโรฟิลล์ที่อยู่ด้านในคลอโรพลาสต์ที่ช่วยดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง และสร้างอาหารนั่นเองค่ะ แอปเปิลเน่า แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ทำให้สายรักสุขภาพต้องซื้อมาไว้ติดบ้าน แต่ถ้าเผลอลืมทิ้งไว้จนเน่าเสียล่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทิ้งกันเพราะความเสียดาย แต่ก่อนจะปาดส่วนที่เน่าทิ้งไปและกินส่วนที่ดี มาดูกันว่าในนั้นมีอะไรบ้าง หากดูจากการซูมใกล้ๆ จะเห็นเส้นใยของเชื้อราเติบโตเหมือนเส้นด้ายขยุกขยุย และดูดซับสารอาหารจากสิ่งรอบข้าง เคลื่อนที่ลุกลามไปยังบริเวณใกล้เคียง ชักชวนให้เน่าไปด้วยกัน เห็นอย่างนี้ก็อย่าเสียดายเลยนะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ หัวปากกาไฮไลท์ ปากกาเน้นข้อความหรือปากกาไฮไลท์เป็นเครื่องเขียนที่ช่วยเพิ่มสีสันให้การอ่านดูง่ายขึ้น เมื่อเราต้องการเจาะจงเฉพาะส่วนสำคัญ นั่นเป็นเพราะส่วนผสมหลังจากสารฟลูออเรสซีน ที่ให้เฉดสีนีออนสะท้อนออกมาโดดเด่นสะดุดตา ว่าแต่สีออกมาได้ยังไงนะ งั้นไปซูมดูกันเลย โอ้โห นี่มันคือหัวปากกามีรูพุนคล้ายฟองน้ำและสีดูฉ่ำๆยังไงก็ตาม เราจะรู้สึกว่าปากกาไฮไลท์นั้นใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เพราะขั้นตอนการผลิตที่ทำให้หมึกหนา และมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งเมื่อปิดฝาและเก็บอย่างถูกวิธี ก็จะยืดอายุการใช้งานออกไปได้อีกด้วยค่ะ รังผึ้ง รังผึ้งส่วนใหญ่ที่เรารู้กันมา จะเป็นช่องๆหกเหลี่ยมติดกันและลานตาเหมือนประติมากรรมชั้นยอด ว่าแต่จริงหรือเปล่านะ งั้นไปพิสูจน์ด้วยกล้องจุลทรรศน์เลยค่ะ โอ้โห มันมีลักษณะคล้ายหกเหลี่ยมจริงๆแหละ แต่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำผึ้ง เมื่อซูมลงไปอีกเรื่อยๆ ก็พบกับโครงสร้างของน้ำผึ้งที่มีทั้งน้ำตาล และผลึกสีรุ้งเต็มไปหมด ว้าว สวยงามสุดๆ ส่วนความลับที่ทำให้รังผึ้งมีหกเหลี่ยมนั้น ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ตอนแรกที่สร้างก็เป็นวงกลมนั่นแหละ แต่พอโดนความร้อน เลยทำให้ตรงขอบละลาย และมีรูปร่างเป็นหกเหลี่ยมเอง ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ยังไงก็ Amazing อยู่ดีนะ จริงไหม
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ